สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ ไร่มะขามนะครับ Ep ที่1นะครับ เราบุกไร่มะขามยักษ์นะครับ เดี๋ยว วันนี้เรามาลดน้ำต้นไม้ ไร่มะขามเราใหญ่อยู่นะ ตอนนี้มันยังเล็กๆอยู่นะครับ ก็จะประมาณที่เห็นนะครับ เดี๋ยวเราจะ ให้น้ำกับต้นมะขามเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ ขอสตาร์ทเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ ก็สตาร์ทติดอันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทางนี้ก่อน เดี๋ยวเราขอสำรวจก่อนนะครับว่าน้ำไหลไหม น้ำไหลนะครับ ตัวนี้น้ำก็ไหลนะครับ แล้วไปอันต่อไปเลยนะครับ ตัวนี้น้ำไหลไหมเนาะ ไหลนะครับไหล เราไปต้นต่อไป เราสำรวจว่ามันไหลหรือเปล่าครับ เพราะว่ากลัวมันจะอุดตัน ต้นนี้ไหล ต้นนี้ก็ไหลนะครับ โอ้ ไหลแรงมาก ไหลนะครับ ต้นนี้ก็ไหล เดี๋ยวผมขอ อนุญาตสำรวจแป๊บหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็ไหล ต้นนี้ก็ไหลนะครับ ต้นนี้ก็ไหลนะครับ ต้นนี้ก็ไหลนะครับแปะต่อไปนะครับ ต้นนี้ก็ไหลนะครับ ก็ไหล นี่ไหลอยู่นะครับ ใบอ่อนมานะครับ เราสำรวจเสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะมา ดับเครื่องเลยนะครับ รอติดตามอีก5 ปีนะครับ มาถึงจะเกิดนะครับ ตอนนี้ถึงขั้น เดี๋ยวเราสตาร์ทไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาปิดเราดูพร้อมกันเลยนะครับ
I want to talk to you.
Not now, later.
No, now. I still love you.
ครับ ตอนนี้ถึงเวลาดับเครื่องแล้วนะครับ เรากำลังเดิน ไปยังเครื่อง เดี๋ยวดูไร่มะขามก่อนนะครับ ไร่มะขามยังไม่ใหญ่ ถ้าใหญ่นี่จะ สวยมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ครบ2 ชั่วโมงแล้วนะครับ ประมาณ ผมตั้งนาฬิกาไว้แล้วนะครับ2 ชั่วโมงนะครับ จะเป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยเลยแล้วนะครับ แล้วก็ปิด เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูความชื้นว่า เท่าไหร่ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
เร็วนะครับวันนี้
สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ที่ 2 นะครับ บ๊ายบาย